สงกรานต์วันนี้วันที่ สิบห้า เมษาค่ะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ ลุงจรถามว่า Do you want to come on? Good morning, good evening, everybody. สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้วันพญาวันค่ะ วันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นวันอังคารค่ะ ว้าว Bang! Our work for today. งานของเราสำหรับงานของเราวันนี้ค่ะ ก็คือเอาเสาเหล็ก ไปวาง แล้วก็เอาซีเมนต์กลบทับเพื่อให้อยู่ถาวรค่ะ นั่นค่ะ Put down a new steel pole and bury in the ground. วางเสาเหล็กใหม่ฝังดิน ก่อนอื่นลุงจรก็ต้องทำเอาเหล็ก สกรูให้ติดกับตรงหลังคาตรงนั้นค่ะ นั่นค่ะ แกกำลังเตรียมพร้อมที่จะทำค่ะ แกก็ถามลุงจรก็บอกว่า Can you give me a hand? ลุงจรถามว่าขอแรงเธอช่วยหน่อยได้ไหม สุภาลักษณ์ก็วิ่งเข้าไปช่วยค่ะ ด้วยความเต็มใจ นั่นค่ะ ภาษาอังกฤษวันละประโยคค่ะทุกท่าน ง่ายๆค่ะ ฝรั่งจะถามว่า Can you give me a hand? ก็แปลว่า คุณสามารถช่วยช่วยฉันหน่อยได้ไหม นั่นค่ะ ลุงจรแกจะลืมหมวกอยู่ตลอดค่ะ สุภลักษณ์เลยเอาหมวกของตัวเองสวมให้แกค่ะ หลังจากที่เราเตรียมการทำเสาเหล็กนี่นะคะ เกือบจะใช้เวลา สามสี่ วันค่ะ นั่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาติดตั้งเอาสกรูเข้าไปติดแล้วค่ะ งานต่อไปก็คืองานผสมซีเมนต์ทรายกรวดน้ำ แล้วก็เอาไปเทตรงต้นนี่ค่ะ ต้นเหล็กตรงนี้ค่ะ ฝังเข้าไปแล้วค่ะ อันนี้คืองานต่อไปค่ะ Wow, what's happening for John? นี่ค่ะวัยเจ็ดสิบแปดปีค่ะ ทำอะไรนิดหน่อยแกก็เริ่มที่จะบอกว่า I sore my back ฉันปวดหลัง สุภลักษณ์ก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยค่ะ เนี่ยค่ะ สุภลักษณ์ก็พยายามรักษาตัวเองเหมือนกันค่ะ
Got to mix them.
ก็วัยหกสิบเก้าค่ะ ถ้าเราทรมานร่างกายเราเราบังคับร่างกายมากเกินไป มันก็จะประชดเราได้เหมือนกันนะคะ ร่างกาย ดีค่ะ ตอนนี้ที่ยังเดินเหินไปที่ไหนได้ค่ะ ยังไม่ อ่า ill in bed ยังไม่นอนติดเตียงค่ะ นั่นค่ะ ปูนทรายกรวดผสมด้วยน้ำค่ะ แล้วเราก็กวนให้มันเข้าที่ด้วยกันค่ะ มิกให้มันเข้าที่ด้วยกันค่ะ ลุงจอนก็ใช้กำลังของแกสุภลักษณ์ก็ช่วยด้วยค่ะทุกท่านสุภลักษณ์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ We got a lot of work done today. วันนี้เราทำงานไปได้เยอะมากค่ะ นั่นค่ะ John is covered in sweat. ลุงจอนตัวเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเลยค่ะทุกท่าน Thank you for watching. If you like, please subscribe to the channel. Hopefully this video make you enjoy. Have a wonderful day. Bye bye.